เฮียทีวีไส้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูขนลุกว่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาวหมาเหงาทุกท่านเลยนะครับผมโอเควันนี้ก็มาพบกันอีกแล้ว ในเกมที่มีชื่อว่า Mimic นะครับ Mimic นี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเหมือนผีหรือปีศาจนั่นแหละที่จะคอยจะซุกซ่อนและแปลงกายเป็นสิ่งต่างๆเพื่อหลอกล่อเหยื่อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องย่อเกมก็คือเราเป็นแม่มีลูกชายคนนึงนะครับที่นอนป่วยติดเตียงอยู่แล้วบอกว่าในห้องนั้นน่ะมีบางอย่างผิดแปลกไปจากปกติเราผู้เป็นแม่ก็เลยต้องมาคอยดูแลลูกนะครับเพื่อไม่ให้อะไรบางอย่างนั้นน่ะมารังควานลูกเราได้โอเคถ้าพร้อมแล้วไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับสตาร์ทกันเลย อ่า นี่ก็เป็น ห้องเรานะครับ ภาพจะเป็นแนวแบบ พี เอส เอ็กซ์ นะ เป็นภาพเหมือนช่วง PlayStation วันอะ <laughs> อะไรอะ cutscene โคตรหลอนเลย ฉายให้ดู บรรยากาศภายในบ้าน มีอะไรไหมนะ MIMIC เราจะช่วยลูกชายได้ไหม และลูกชายกำลังเผชิญหน้ากับอะไรอยู่หรือเขาแค่ป่วยแล้วคิดไปเอง เราไป ค้นหาคำตอบด้วยกันเลยครับ อืม อ่ะโอเคเริ่มแล้ว อ่าฮะ นี่คือน่าจะเป็นห้องนอนเรานะครับ ตุ๊กตาอะไรอะ คามิโอเนต้าอันนี้น่าจะเป็นชื่อตุ๊กตา น่ารักเชียวอันเนี้ย มีบางอย่างที่เลวร้ายเกิดขึ้นกับลูกของเรานะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาหายตัวไปหลังจากนั้นเขาก็กลับมาแต่เขาไม่เหมือนเดิมหมอไม่สามารถอธิบายให้ฉันฟังว่าลูกชายของฉันเจอกับอะไรมีบางอย่างไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเขาแน่ๆแหละลูกชายเอาแต่พูดอยู่เสมอเกี่ยวกับชื่อชื่อว่าโฮลาซิโอนะครับและฝันร้ายที่คอยมาหลอกหลอนเขาทุกเวลาฉันผู้เป็นแม่ต้องไปดูแลเขาฉันผู้เป็นแม่ต้องไปดูแลเขาจนวินาทีสุดท้ายนะครับ เฮียโคตรเศร้าเลยว่ะ โอเคลูกเราอยู่ไหนนี่คือ การหายอันนี้จะเป็นเหมือนข่าวนะการหายตัวไปลึกลับของพวกเด็กนะครับสร้างความวิตกกังวลให้เมืองเมืองเล็กๆแห่งนี้ผู้ปกครองของเด็กหลายคนเศร้าโศกเสียใจมากครับกับการหายตัวไปของเด็กเหล่านี้เหยื่อในเหตุการณ์เขารายงานมาว่าเห็นเหมือนชายใส่หน้ากากสีแดงหรืออะไรบางอย่างใส่หน้ากากสีแดงบ้างก็อธิบายว่ามันคือความไม่แน่ไม่นอนหรือความน่ากลัวนั่นเองมันมาเพื่อทำให้เกิดบรรยากาศแห่งความหวาดระแวงหวาดกลัวนะครับและนักสืบก็ยังคง สืบหาข้อมูลต่อไป ผู้อยู่อาศัยในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ติดอยู่ระหว่างกลางกับความหวังและความกลัวนะครับ ข่าวลือเกี่ยวกับหน้ากากแดงนี้มันแพร่ขยายคล้ายๆกับความมืดปกคลุมไปทั่วชุมชนเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นแบบข่าวใหญ่แล้วก็เป็นข่าวลือน่ากลัวมากนะครับ ประชาชนที่อยู่ที่นี่รวมถึงเราด้วย ก็ต่างอยู่ในกึ่งกลางระหว่างความหวังว่าจะมีอะไรดีขึ้นกับความกลัวที่ต้องอยู่นะท่ามกลางเหตุการณ์แบบนี้นะครับ และลูกชายเราเนี่ย ลูกชายเราคือหนึ่งในนั้น เหยื่อ โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูห้องนู้นก่อนนะ โอ้ขนขนเริ่มจะลุกแล้ววะ อันนี้คือห้องครัวนะ แก้วน้ำ ปฏิทิน วันนี้เป็นวันที่สิบเดือนเมษายนนะครับ มีความหมายอะไรไหม อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน โบเคน จานแตกเหรอ จานหม้อแตกใช้ไม่ได้ แปลกๆแล้ววะ แตกหมดเลยโทรศัพท์อะ โทรศัพท์ไม่มีอะไร ใช้การไม่ได้ ผมว่ามัน มัน เกินไปแล้วนะครับ ใช้อะไรไม่ได้เลย ลาวอยเหรอ อ่านว่าลาวอยเหรอ ลูกชายของฉันชอบของเล่นตัวโปรดอันนี้มาก มันคือชื่อลาวอย ในเวลาแบบนี้ฉันจะไม่เปิดประตูนี้ นี่ก็เป็นเวลา ตีสามเหรอ โอ้โห เวลาดีซะด้วยตีสาม รูปภาพในนี้ก็ดูได้ด้วยนะครับ ขออ่านก่อน เป็นรูปวาดของกวางสีชมพู ข้างหน้าก็คือทีวีจอยักษ์ ช่างช่างคิดในการวาดจริงๆ รูปวาดของรูบิกกำลังลักพาตัววัวไปอยู่นะ เหมือนเหมือน ยู เอฟ โอ ลักพาตัวคนอะไรเงี้ย แปลกดีว่ะ ใครช่างสรรหารูปนี้มาติดบ้านวะ ศิลปะ โอเค ผมมาถึง ห้องที่ลูกอยู่แล้วนะ ดูดิ หืม แต่ละรูป รูปพวกนี้คืออะไร ลูกฉันเป็นคนวาดรูปพวกนี้ นี่ไง เลสแมท น่าจะใช่แหละ โฮลาซิโอ ที่เขาพูดกันนะครับ มันมีชื่อนะ โฮลาซิโอ เนี่ย โอเค ลองดูดูดิ ลูกเป็นไงบ้างวะ ลูก เป็นไงบ้างลูก แม่ฮะ ผมฝันอีกแล้ว ฝันเหมือนกำลังตกลงสู่พื้น และบางอย่างลากผมไปใต้เตียง แม่ ผมไม่อยากถูกโฮลาซิโอเอาตัวไป จุดจุดจุด ผมหิวน้ำมากเลยฮะ แม่เอาน้ำให้ผมกินสักแก้วได้ไหม ได้เลยลูก ลูกอยากได้อะไรบอกแม่ อะไรใต้เตียงวะเนี่ย แม่จะไปเอามาให้ หิวน้ำใช่ไหมลูก โอเค วิ่งได้นะครับ วิ่งแล้ว น้ำใช่ไหมลูก อ้าว เออ เอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนมีอะไรดูลูกเราอยู่อ่ะ มีแค่เลมอนเหลือ อ้าวมีแค่น้ำเลมอนคั้นเหลือนะครับเทน้ำไหมอ่ะหรือมันมีน้ำเติมแล้วไปหาลูกก่อน กลัว เมื่อกี้เหมือนมุมมองเหมือนมีอะไรมองเรามองลูกเราอยู่ตรงหน้าต่างอะ อะไรวะ ไม่มีนะ อาน้ำลูก want water อ้าวเฮียกูหยิบแก้วเปล่ามาทั้งนั้นอะ โอ้ยังไม่ได้ตักน้ำเลย เอาน้ำจากไหนอะนี่ไหม โอเคเติมน้ำแล้วลูก น้ำมาแล้ว โอเคแม่ไปหามาแล้วอ่ะดื่มลูก แม่ อะไรอีกอะ ผมคิดว่าโฮราซิโอมันอยู่ในตู้เสื้อผ้า ไอ้เชี่ยแม่ไปไปตรวจดูหน่อยได้ไหมได้โปรด เฮียทีวีไส้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูขนลุกว่ะ เนี่ยเพื่อนๆมีอะไรไม่รู้ว่าเงาสามตัวยืนอยู่ข้างนอกบ้านอะ ทีวีก็เป็นอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ยตู้เสื้อผ้าเหรอ นี่เหรอ โอ้ รอดไปกู ไม่มีอะไรเป็นแค่กล่องลูกลูกคิดมาก ผมไม่อยากอยู่คนเดียวก็นี่ไงแม่อยู่ด้วยแล้วนี่ไงอยู่คนเดียวอะไรล่ะเขากำลังจะมาเอาตัวผมไปแม่ถ้าผมอยู่คนเดียวแม่เอาลาวอยมาให้ผมหน่อยได้ไหมผมคิดถึงมัน ลาวอยคือตุ๊กตาในห้องนอนนะครับอีกห้องหนึ่งผมจะไปเอาลาวอยมาให้ลูก เนี่ยเวลากูออกไปอ่ะ มันชอบมี ตัวแปลกๆจะมาหาลูกเรานี่มันกิโมต้าลาวอยอยู่ห้องนู้นจำผิด โทษโทษ นี่นี่นี่ลาวอยเหี้ยเสียงใครเคาะวะ กูไม่เปิด ไป กูจะเอาลาวอยไปให้ลูกกู เฮ้ย เปิดเองว่ะเฮ้ยผมรู้สึกบางมีบางอย่างอยู่ข้างหลังดวงตาผม อะไรวะเขากำลังมองอยู่แม่เขาซ่อนตัวอยู่ในเงามืดแม่ อู้ขนกูลุกสู้เลยว่ะเขาลอยได้ไอ้เท้าของเขาไม่แตะกับพื้น โอ้ยขนลุก ลาวอยมันเหงามาก ถ้ามันขาดคามิโอเนคามิโอเนต้าไป แม่ได้โปรดเอาคามิโอเนต้ามาให้หน่อยแล้วทำไมไม่บอกทีเดียวล่ะลูกเมื่อกี้แม่เดินไปเอา โอ้ย ตายแล้ว บอกทีเดียวก็จบ โอ้ยขนลุก อย่าอย่างนี้ อย่าทำอะไรลูกกูและอย่าทำอะไรกูด้วยเฮ้ย ลูกตายเหรอ อะไรมันแดงๆอ่ะ แม่โฮราซิโออยู่ที่นี่แล้วผมสัมผัสได้ถึงการมาถึงของมันที่นี่อย่าให้มันเข้ามาในบ้านที่หน้าต่างแม่ หน้าต่างมันเปิดอยู่ โอเคปิดหน้าต่าง โอเคโอเค หน้าต่างใช่ไหม ต้องเร็วหน่อย เออ หน้าต่างทุกบานเลยว่ะเออ อุ้ยเหี้ยขนลุกว่ะหน้าต่างห้องน้ำด้วยไหมเนี่ยไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ห้องเนี้ย ตรงนี้ปิดยัง ปิด ประตูโอ้ยังไม่เปิดตอนนี้โอเค ไรหน้าต่างเนี่ยปิด เฮ้ย อะไรวะลูกโดนเหรอ ลูก ลูก เออเออ ปิดแล้วอ่ะ ปิดแล้วไม่ใช่เหรอ ลูก ว่าไม่ใช่แล้วว่ะ ลูก ลูก ลูกครับแม่ผมไม่ต้องการแม่อีกต่อไปแล้วผมไม่ต้องการตาของผมเพื่อมองเห็นผมกำลังจะกลายเป็นความมืดโฮราซิโออยู่ที่นี่แล้วเขาจะเอาผมไปอยู่กับเขาเออเออ ไอ้เหี้ยเออเออ นี่ไง ปีศาจหน้ากากแดงเท้าไม่แตะพื้นจริงๆด้วย เหี้ยสรุปแล้วก็ ปกป้องอะไรลูกไม่ได้นะครับ เรียบร้อยเด็กตาย ห้องน้ำเหมือนเนี่ยมีรูปอะไรอยู่อะ รูปหมูอะ ยังไงต่อทีนี้ เนี่ย เรียบร้อยเหรอ โอ้ จบเศร้าอ่ะ เอางี้จริงดิ ถามจริงผมก็ปิดหน้าต่างหมดแล้วนะเฮ้ยเอาล่ะครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปก็คือเราไม่สามารถเราไม่สามารถช่วยลูกเราได้นะครับเราไม่สามารถขัดขวางปีศาจได้อะเออเราไม่สามารถต้านทานมันได้เราจะสู้มันยังไงอะปีศาจนี้มันลักพาตัวไปเฉพาะเด็กๆนะครับเด็กๆทั้งเมืองเลยนะสรุปก็คือเด็กทั้งเมืองนี้จะต้องไปอยู่กับมันนะครับก็จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ MIMIC ครับโอเคถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบดูแล้วสนุกก็แบ่งปันไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆดูได้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดติดตามไว้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของผมเวลาผมอัพคลิปลงไปนะครับแล้วก็มีเพจ Facebook เอาไว้ให้พูดคุยแล้วก็ดูกำหนดการลงคลิปได้นะครับ TikTok ก็มีนะครับ TikTok จะตัดลงเฉพาะบางช่วงของคลิปเท่านั้นถ้าใครอยากดูเนื้อเรื่องเต็มๆโดยไม่สปอยก็มาดู YouTube ก่อนแล้วค่อยไปดูสนุกอีกทีใน TikTok นะครับเพจ Facebook ก็ ชื่อคล้ายๆกับ TikTok เลยครับ คือ Lonely เว้นวรรค Dog Dog มี G สองตัวนะครับ ส่วน TikTok ก็ Lonely underscore ก็ Dog Dog มี G สองตัวเหมือนกัน แล้วก็ยังมีศูนย์ด้วยอีกตัวหนึ่ง ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ คลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บอกทีเดียวก็จบ โอ้ยขนลุก อย่าอย่างนี้